ตอนนี้นะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตอนที่ขับรถมา จะมาทำงานจะมาตัดองุ่น จิงโจ้ตัวใหญ่มากเลยอะ วิ่งมาตัดหน้ารถอะ ตายคาที่แล้วอะ รถก็พังเนี่ยจอดอยู่ โอ้ย หม้อน้ำแตกเหรอ ไม่คิดว่าจะชนแรงขนาดแบบรถพังนะเนี่ย ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปหาซากศพของแคนการูที่เราชนไปเมื่อกี้นะคะ เห็นน้องเขาบอกว่าขับมา100มันก็เลยแรงมากเลยอะ คือ จิงโจ้มันขับตัดหน้ามาไง คือแบบโอ้โหแล้วไม่คิดมันจะแรงขนาดนี้ เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ my god เจอแล้วไกลๆโอ้ หนาวด้วย บอกเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กับศพของจิงโจ้นะคะ เมื่อกี้เรานั่งรถมาแล้วก็คือเพื่อนเราขับรถมาใช่ไหม แล้วก็ชนเพราะจิงโจ้มันตัดหน้าค่ะ ตอนนี้คือแบบตายคาที่เลยรถก็พัง ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายศพเนาะเพราะอยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวรถเขาก็จะมาเหยียบเนาะ ทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือแค่ย้ายศพของจิงโจ้ให้มันอยู่ข้างทาง หนักมากเลยอ่ะ มาดิ โอ้ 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 อีกหน่อยนะ หนักมากเลยนะคะ ก็ย้ายออกมาอยู่นอก ถนนแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวต้องขอกลับไปที่รถก่อน